สวัสดีครับกับอีกหนึ่งคลิปเพชรพญาแลฟาร์มหลังจากเมื่อวานให้ความชื้นทางอ้อมไปนะครับ ก็วันนี้เรามาดูเห็ดกันว่า อัตราการติดเม็ดดีขึ้นหรือเปล่า ตอนเช้านะครับผมก็ทำการ ให้ความชื้นผ่านๆอีกรอบนึงก็ มันแห้งมากนะครับเส้นใยก็เลยใช้ตัว ปั๊มน้ำแรงดันสูงนะครับปรับเป็นละอองฝอยที่มากที่สุดแล้วก็จี้ลงพื้นนะครับเพื่อให้เป็นละอองฝอยขึ้นมาแล้วก็มีการใช้ ที่พ่นยานะครับปรับเป็นละอองฝอยมากที่สุดแล้วก็ปาดฟึบไปอย่างนี้นะครับ โดยปกติเห็ดเม็ดประมาณนี้เราจะ ไม่รดน้ำโดยเด็ดขาดนะ เนี่ยครับ ประมาณนี้เราจะไม่ทำการรดน้ำโดยเด็ดขาด แต่ว่าเมื่อเช้านี้มันแห้งจริงๆก็เลย ต้องปาดนะครับเพราะว่ามันเป็นกากล้างแล้วก็แสงแดดค่อนข้างรุนแรงด้วยช่วงนี้นะ อากาศค่อนข้างร้อนในกลางวันนะครับเพราะฉะนั้น กากมันก็จะแห้งไว ดอกที่โตก็โตนะครับ เนี่ยแต่วันนี้เห็ดติดมาเยอะนะอันนี้เป็นแผงที่2ที่ ติดมากๆนะแล้วก็ จะมีรุ่นดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่รุ่นนี้ก็เกิดมาก่อน อันนี้อายุประมาณ3วันนะครับก็ดอกอยู่ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ชั้นล่าง ต้องมองตามแสงตะวันนะครับมันจะมองเห็นชัดเนี่ย เห็ดก็เริ่มทยอยมาแบบนี้ เริ่มมาเรื่อยๆครับ หลายคนถามว่าเรื่องราก่อกวนมีไหม ราก่อกวนยังไม่เจอนะครับราก่อกวนในชั้นเพาะของเรายังไม่เห็น ยังไม่ปรากฏนะ สิ่งที่ใช้หมักก็มีปูนขาว EM กากน้ำตาลนะครับแค่นั้น แต่เหตุ ที่เห็ดผมมัน อาจจะดูเหมือนออกช้านะแต่มันก็ไม่ช้าหรอก2วันติดเม็ด3วัน เริ่มเยอะวันที่4นี่เริ่มตามมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับก็ถือเป็นอาการปกติแหละแต่สิ่งที่ผมต้องคุม ให้ได้มากที่สุดก็คือกรณีมันเป็นกากล้างกลัวมันจะบ้าใยนะครับกลัวใยมันจะแห้งกลัวมันจะจับมาเป็นประมาณเนี้ยนะครับแล้วใยมันแห้ง เพราะฉะนั้นเรื่องน้ำเรื่องอะไรมันต้องแน่นอนแล้วก็เรื่องสภาพอากาศเรื่องลมต้องคุมดีๆ นะครับ ฝั่งนี้ก็กำลังมานะ กำลังมาเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามองไปก็จะเห็นเม็ดเห็ดนะ ชั้นบนก็เริ่มมีมาแล้วนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นฝั่งที่ติดกับ ฝั่งที่แดดนะครับฝั่งที่ใต้เมื่อวานที่ผมบอกนะ ฝั่งที่ใต้ ก็ชั้นกลาง ก็มีดอกเห็ดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ มีมาบ้าง แล้วก็ดูแลความชื้นพอให้ติดเม็ดได้นะ บางอย่างนะ หลายคนแบบเห็นดอกเห็ดออกมานิดหน่อย แล้วก็กลัวมันยุบนะ ชั้นเพาะแห้งไม่กล้าปาดน้ำ ก็ในกรณีนี้เราก็ต้องเลือกเอานะครับว่า เราจะเอาเห็ดที่มันออกมาเยอะกว่าเดิม หรือเราจะเสียดายดอกเดิม อันนี้ผมก็ปาดน้ำไปแล้วนะครับ ถ้าสังเกตจะมีหยดน้ำนะครับ ติดอยู่กับเส้นใยนิดหน่อย นี่คือการปาดน้ำนะครับ ถ้าปาดมากเกินไปใยมันจะแฟบ มันจะกลายเป็นหนังหมู แล้วเห็ดมันจะฝ่อจะยุบจะไม่เกิดดอกนะครับ เพราะฉะนั้นการปาดน้ำก็คือการปาดฟึบผ่านหนึ่งรอบนะครับ ฟึบไปแล้วก็ไปที่ใหม่ก่อนนะครับ พอปาดเสร็จครบโรงเรือนแล้วกลับมานะครับ ให้เส้นใยเขาดูดน้ำสักหน่อย กลับมาแล้วปาดรอบที่สองอีกฟึบไปอีกนะครับ ปาดฟึบฟึบไปอย่างเงี้ยนะครับ แค่นั้นพอแล้วก็เปิดโรงเรือนทิ้งไว้อย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นการต้มเห็ดนะครับ มันจะกลายเป็นการต้มเห็ดแล้วเห็ดมันจะยุบ ก็เทคนิคในรอบนี้ในกรณีที่เลี่ยงไม่ได้ ที่จะลดเห็ดดอกเล็กก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วมาดูว่าสิ่งที่ผมบอกมันจะยุบไหมเนี่ยเดี๋ยวพาชมชั้นบนนะครับ ที่ติดเม็ดยากๆอ่ะ เนี่ยนะครับ นี่คือชั้นบนนะ เนี่ยครับ เริ่มเป็นเห็นลายดอกขึ้นมา เริ่มมีลายดอกด้านข้างขึ้นมาแล้ว ชั้นบนนี่จะชื้นดีนะครับ ความชื้นจะดีเพราะว่าความชื้นมันจะลอยขึ้นข้างบนพร้อมกับความร้อนเนี่ยนะ อันนี้จะติดด้านขอบด้านข้างก่อน นี่ เริ่มเห็นมาแล้วนะครับ ชั้นบนรอบนี้มันจะติดช้า สาเหตุปัจจัยก็มีลายเห็ดมานะ ก็สาเหตุปัจจัยมันมาจากสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ ไอความร้อนจากด้านล่างลอยขึ้นด้านบน อย่างที่บอกครับฤดูหนาว ฤดูหนาวมันเป็นฤดูที่แบบคิดว่ามันจะน่าจะหนาว แต่ทีเนี้ยมันร้อนตลอดเลย พอร้อนตลอดมันก็เลยส่งผลให้กากล้างที่ผมใส่หนาเนี่ยมันทำงานได้ดีเกินไป <laughs> ถ้าหนาวมันเย็นกว่านี้นะ ถ้ามันไม่ร้อนเหมือนทุกวันนี้นะ มันก็จะติดเม็ดไปเยอะแล้วแหละ แต่ทีนี้พอมาเจอร้อนมันก็จะชะงักตัวของมันเองไปหน่อยนึงนะ เนี่ยโซนนี้ก็จะมีความแห้งอยู่หน่อยนึง โซนนี้ชอบแห้งกว่าเพื่อน ไม่เป็นไร เราก็แก้ไขไปนะครับ บางจุดแห้งมากแล้วก็รดน้ำโชยน้ำไป ถ้ายังไม่มีดอก รักษาความชื้นไม่ให้เขาติดเม็ดนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับเห็ดวันนี้ ตอนเย็นนี้ก็น่าจะได้เพิ่มความชื้นอีก หรือเปล่า เดี๋ยวรอดู ว่าตอนกลางวันมันจะเรียกความชื้นได้ดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมคือล่อให้เห็ดมันโตเท่าหัวไม้ขีดให้ได้ก่อน แล้วก็ให้ดอกตาม มันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ในโรงเห็ดค่อนข้างมากหน่อยแต่ละวันช่วงนี้นะ ก็วนๆเวียนๆอยู่กับโรงเห็ดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกสังเกตอาการของเขาด้วยนะครับ เพราะมันเป็นโรงปูน ผมก็ทำครั้งแรกนะ แล้วก็กำลังสังเกตอาการหลายๆอย่างอยู่ ฝั่งนี้ก็ชื้นดี แต่เห็ดก็ ยังไม่มาเท่าไหร่ แต่ก็ทยอยเห็นแล้วนะครับนี่ นะ แสงความชื้นอุณหภูมิอากาศนะครับ4ตัว ตรงนี้ลองโกยดูนะครับ ผมโกยดูที่มันใยหนาๆโกยออก ลองดูว่ามันจะติดเม็ดแบบไหน ในส่วนที่ไม่โกยมันก็ติดนะ แต่ตรงนี้อยากรู้ก็เลย มือขยุ่มขยุ่มขยุ่มไว้ได้2วันแล้วแหละ รอดูมันจะติดแบบไหน ลองให้ดูทุกอย่างนะ เดี๋ยวชั้นบนนี่ผมก็คิดว่าน่าจะมาดีอยู่นะ เพราะว่าเส้นใยดูนะครับ เส้นใยเขาจะอยู่แบบนี้ พออยู่แบบนี้เส้นใยลอยๆ เวลาเห็ดมันเกิดอะ ดอกมันจะสวย มาช้าๆหน่อยนะครับ <coughs> แบบนี้ก็ เขาเรียกบ้าใยไหม แบบนี้นะครับ เรียกบ้าใย ถ้าใยมันต่อกันหนาๆแบบนี้นะ ครับ ตรงนี้มันไม่ได้ตัด มองไม่เห็นนะครับ ตอนตัดใยก็เลยผ่านไป ก็เลยเกิดอาการนี้ขึ้นมา มีหลายอาการนะครับ <laughs> หนึ่งโรงเรือนหลายอาการ ถ้าจริงๆอ่ะ ใยแบบเนี้ย เวลาเห็ดเกิดมันจะสวย เนี่ยนะ แต่ตรงนี้ก็แห้งเพราะว่าโดนแดด เอาน้ำมาลดนะครับ หัวกับท้ายจะแห้งไวหน่อย เพราะว่ามันโดนลมด่านแรกเลย ครับ เดี๋ยวผมก็ปิดโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับว่าเห็ดโรงนี้จะออกแบบไหนนะ ครั้งแรกกับโรงปูนนะครับ อาจจะ ยังไม่โดนใจใครหลายท่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะกำลังปรับแล้วก็สังเกตอาการในการเพาะ ครั้งแรกกับโรงปูนนะครับ ยังไม่มีประสบการณ์ มากมาย เดี๋ยวกำลังทดสอบทดลองนะครับ มีข้อดีข้อเสีย หรือควรปรับตรงไหนแก้ตรงไหนเดี๋ยวจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ ขอให้ผ่านฤดูการเก็บเห็ดนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ